ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มี ดอกไม้ที่ สวยๆมาอวดกัน ดอกอะไรรู้ไหม ค่ะ ก็เป็นต้นเศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสันนี่จะมาพร้อมกับความโชคลาภนะคะ ก็ เป็นต้นไม้ประดับตกแต่งในออฟฟิศอาคารบ้านเรือนฟอกอากาศนะคะ นิยม ปลูกหน้าบ้าน แต่หลายท่านเข้าใจผิดปลูกหน้าบ้าน บางท่านเอาไปไว้หน้าบ้านตากแดดจัด ซึ่งเป็นต้นไม้ชนิดนี้ไม่ชอบแดดแรงนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตดูเอาไปวางไว้สร้างฮวงจุ้ยหน้าบ้านแต่ แดดแรงจัดมากกลายเป็นเขาเหี่ยวเฉา ถ้าเขาเหี่ยวเฉาใบเสียหายขนาดนั้น เขาจะไม่ออกดอกให้เราชมกันนะคะ เขาชอบที่ร่ม ดินชุ่มชื้นแต่น้ำอย่าขังนะคะ ก็การเพาะชำก็ง่าย ก็อันนี้ก็ออกดอก3ดอกเลยนะคะ เพื่อนๆ ดอกเขาก็จะเนี่ยค่ะ เรียวขึ้นมาแบบนี้สูงนะ ก็ความยาวสูงเลยนิ้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีตัวหุ้มตรงเนี้ยอีกหน่อยนะคะ ก็สวยงามมากเลยค่ะ มี3ดอกด้วย แต่เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นว่ามีอะไรสีส้มๆอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แปลกมากนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอายดู เนี่ยแปลกมากเลย ไม่เคยสังเกตเขามาก่อนเลยนะคะ ถูกหวยแน่เลยค่ะ <laughs> งวดนี้ ดูสิคะเนี่ย จะมีสีส้มด้วย มีหลายจุดเลยนะคะ เพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 จุดอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆนะ ปกติ ออกดอกไม่เคยสังเกต ไม่เคยแหวกลงไปดูข้างล่างเลย เขาจะมีสีส้มทุกอันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะบอกว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะ เนี่ยใบใหญ่ ลักษณะใบนี่ใหญ่มากนะคะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวแหวกดูลำต้นให้นะคะ ลำต้นใหญ่มากค่ะ กระถาง ค่ะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อกระถางไซส์ใหญ่ใส่กันนะคะ เพราะว่า ถ้ากระถางเล็กความเจริญเติบโตของเขาก็จะเล็กแล้วก็เราก็จะเห็นดอกเขายากนะคะ ก็ ใบเวลา แตกยอดเขาจะห่อแบบนี้นะคะ เศรษฐีวินสันค่ะ ใบเขียวชอุ่มเงาเลื่อมเลยนะคะ ปลายใบก็จะมนมนแหลมแหลมมนมนนะคะ ขอบขอบจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีเขียวเข้ม ตรงกลางๆวงล้อมตรงนี้ค่ะ ก็จะสีเขียวเข้มจะมี2สีนะคะ ตัดกันไปนะคะ ก็ยอดสวยงามมากนะคะ ต้นนี้สูงประมาณ2เมตรนะคะ เพื่อนๆ ออกดอกให้ชมแล้วค่ะ อันนี้ออกครั้งแรกเลยนะคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมาก ค่ะ การขยายพันธุ์ไม่ยากเลย ตัดลำต้นเขาที่แก่ๆตัดเป็นป้องๆแล้วก็ปักดินเนาะพอดี เราก็ เพาะชำอีกส่วนหนึ่งไปแล้วก็ไม่มีแบบให้ดูแต่จะบอกว่าเนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูลำต้นนะคะเขาสมบูรณ์มากเลยใส่กระถางให้ใหญ่เลยนะคะถ้าใส่กระถางเล็กแล้วก็เบียดกัน แล้วก็เวลา อันไหนเขาเหลืองๆแล้วว่าเพื่อนๆดึงแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้มีดนะคะ ดึงเขาก็หลุดออกมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปใช้มีดนะคะ ก็ลำต้นจะมีลวดลายสีเขียวด่างๆนะคะลำต้นเขียวด่างอ่อนขาวนวลเลยค่ะ สีเหลืองๆเขียวๆปะปนกันไปนะคะลำต้น ก็เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่น่าปลูกกันนะคะ เศรษฐีวินสัน สวยงามมากค่ะ ดอกก็สวยงาม ดูนะคะ ดอกขึ้นกลางยอดเลยค่ะ ก็ใบไหนแก่เพื่อนๆก็ตัดออกได้นะคะ ใบเหลืองๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเขาจะหุ้มแบบนี้นะคะ ยอดที่เขาจะแตกออกมาแบบนี้นะคะ ก็เศรษฐีวินสันมีให้ชมกันนะ เป็น ต้นไม้ว่านชนิดหนึ่งที่ประดับไว้หน้าบ้านไม่ชอบแดดนะคะ ชอบความร่มรื่น ชอบแสงแดดลำไรลำไรนะคะ นี่นะคะ ดอกเขา ค่ะ ก็หามาปลูกกันเป็นสิริมงคล บางคนบอกว่า มีโชคเวลาออกดอกนะคะ อันนี้ก็ออก3ดอกก็น่าจะมีเลข3อยู่ในงวดนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็เดี๋ยวขอดมดอกนิดนึงนะคะ หอมไหม ค่ะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ดอกที่ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่มดชอบเห็นมดมาตอมอยู่เนี่ย มดดำตัวเล็กๆอะค่ะ ค่ะ เศรษฐีวินสันสวยงามมาก เห็นไหมคะ ปลายดอกเขาจะมีตัวห่อหุ้มของเขาขึ้นมาพร้อมกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ย สวยสดงดงามมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ